จากกระแสข่าวว้า สิ่งที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาก็จะเป็นข่าวจากสื่อใหญ่ว่า กองทัพว้าได้มีการขอ สามสิบ วันในการถอนทัพถอนฐานออกจากพื้นที่พิพาทพื้นที่ที่ลุกล้ำแดนไทยเรามา นี่คือเราก็จะได้ยินจากกระแสนะฮะ สื่อหลักนะที่รายงานข่าวออกมาทำให้เรารู้ว่าอ้อ ว้ากำลังจะถอนนะแต่ขอใช้เวลาถอนหน่อยนะสักสามเดือนอ่าอันนี้คือเป็นกระแสฝั่งไทยเราที่เราได้ได้รับข่าวสารมา มาดูข่าวสารอีกข่าวสารหนึ่งนะฮะจากฝั่งทางโน้นนะครับว่าเขาสื่อสารว่ายังไงในเรื่องนี้เรื่องกรณีที่กลุ่มว้าเขา ได้ลุกล้ำดินแดนไทยเรามานะครับ ว้าปฏิเสธถอนกำลังพลและยืนยันไม่มีการเจรจากับไทย สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเด็นความขัดแย้งเขตชายแดนไทยระหว่างกองทัพไทยและกองทัพว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่มีรายงานว่ากองกำลังว้าตกลงถอนตัวออกจากพื้นที่และขอเวลาประมาณ สาม เดือนเพื่อดำเนินการนั้นล่าสุดทาง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้ โดยโฆษกของกองกำลังว้ายืนยันว่าไม่มีการตกลงหรือ แผนการถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว โฆษกของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นายหงียันว่าเราไม่ได้มีประชุมหรือเจรจากับฝ่ายไทยแต่อย่างใดและไม่มีแผนที่จะถอน กำลังออกจากพื้นที่เหล่านี้ ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวภายในหน่วยงานของเมืองของรัฐว้าระบุว่าความขัดแย้งเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนนี้มีมายาวนานกว่าทศวรรษและพื้นที่เหล่านี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กองกำลังว้าได้ต่อสู้และรักษาไว้ด้วยเลือดและชีวิตของกำลังพล พื้นที่เหล่านี้คือสิ่งที่เขาแหละปกป้องมาด้วยความยากลำบาก เราจะไม่ยอมถอยหรือยอมรับข้อเรียกร้องใดๆที่บังคับให้เราต้องละทิ้งดินแดนเหล่านี้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมคือวันที่ สิบธันวาปีที่ผ่านมาผู้บัญชาการ ภาคสามเหลี่ยมทองคำได้เดินทางไปตรวจสอบสถานการณ์ในเขตทหาร หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และเดินทางต่อไปยังพื้นที่หมู่บ้านดังกล่าวมีความขัดแย้งในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาเพื่อหารือเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนแต่ทาง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ยืนยันว่าไม่มีการประชุมหรือเจรจากับฝ่ายไทยหรือการเข้าไปพบกับผู้บัญชาการดังกล่าว ยู ดับเบิลยู เอส เอ ยังแสดงความกังวลต่อการเผยแพร่ข่าวลือจากที่สื่อทั้งในและต่างประเทศเกี่ยวกับการตึงเครียดทางทหารในพื้นที่อาจจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับหมู่ประชาชนถึงสถานการณ์ปัจจุบันกองกำลังว้าก็ยังคงรักษาตามปกติในพื้นที่ขณะที่ฝ่ายไทยก็ได้เพิ่มกำลังในบางพื้นที่ทั้งนี้ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ระบุว่าประเด็นนี้ควรแก้ไขผ่านการเจรจารัฐต่อรัฐโดยได้ส่งข้อมูลไปยังผู้นำทาง ป่าซางเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวจากว้านิวแลนด์ก็จากกระแสข่าวนะครับก็ทำให้ พวกเรานะฮะก็สับสนนะฮะผู้ชมก็สับสนว่าสรุปแล้ว มีการเจรจาแล้วก็ร้องขอนะฮะสามเดือนจริงเหรอว่าอีกสามเดือนจะถอนกำลัง และอีกฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเออไม่มีการเจรจาเพราะเขาอ้างว่าพื้นที่แห่งนี้เขาก็สู้รบมาด้วยการสูญเสียเลือดเนื้อนะฮะกว่าจะได้พื้นที่นี้มาแต่พื้นที่เหล่านี้มันเป็นพื้นที่ของไทยนะย้ำว่าเป็นพื้นที่ของไทยนะจะถอนไม่ถอนก็ ผมก็เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้เช่นกัน แน่นอนครับนะฮะหลังจากข่าวนี้มันโด่งดังไปนะฮะก็มีความคิดเห็นนะต่างๆนานานะฮะเราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่น้องนะชาวว้ากันดูนะฮะ หรือว่าฝั่งพม่ากันดูนะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับรวมกับพม่าแล้วสู้กับกองทัพไทยอ่าก็ลองดูนะครับนะฮะ ก็ก็มีคอมเมนต์ไทยนี่แหละนะฮะเข้าไปตอบนะสู้เลยคนไทยพร้อมสู้กับพวกคุณที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยอยู่แล้วอย่าร้องก็แล้วกันชนกลุ่มน้อย ก็มีมาตอบนะครับถ้าคุณไม่ดำเนินในวันพรุ่งนี้คุณจะเป็นตัวตลกนะฮะนี่รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งฝั่งแถวพี่น้องชาวจีนนะครับ แล้วก็ต่อกันมาด้วยทหารเราพร้อมนานแล้วชนกลุ่มน้อยพร้อมยังถ้ายังไม่พร้อมโจมตีก่อนได้เลยนะ ว่าแต่ว่าเอาผู้หญิงกับเด็กมาเป็นทหารไม่อายหรอครับเล่นเน็ตได้ไม่ดูแผนที่หรอ พวกชนกลุ่มน้อยนะฮะ แล้วก็มีแสดงความเห็นมาว่าแล้วรีบแสดงให้เราเห็นว่าคุณมีพลังมากแค่ไหนนี่ครับมีการ ออยากจะให้เราแสดงพลังนะออกมานะว่าสัญญานุภาพของกองทัพไทยเรา มีประมาณไหนนะฮะลองมาสู้กันดู เนี่ยก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี นะฮะฝั่งพม่านะฮะไม่มีเหตุผลที่จะถอยนะ คนประเทศไทยจะกลัวเราเพราะเรามีที่ดินเล็ก <laughs> ที่ดินเล็กอ่าแล้วใช่ที่ดินของตัวเองหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นที่ดินของพม่าโอเคละไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวหรอกแต่ในกรณีนี้มันเป็นผืนแผ่นดินไทยนะฮะไทยก็จำเป็นจะต้องผลักดันอยู่แล้วนะฮะหรือไม่ก็ต้องทวงคืนมาอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับนะฮะถ้าเราถอยเราจะเสียใจกับทหารที่เสียสละชีวิตถ้าเกิดสงครามขึ้นผมคือประชาชนธรรมดาจะยินดีที่จะลงสนามรบถ้าเราถอยเราจะไม่สนับสนุนผู้นำที่ยอมถอยอีกต่อไปนี่ก็คงเป็นประชาชนชาวว้าของเขานะมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ มาดูความคิดเห็นนะฮะของคนไทยเรานะครับว่าประชาชนไทยเรามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ว้าเขาไม่มีกำลังมากพอจะสู้รบกับไทยหรอกครับ และว้าก็ต้องพึ่งพาไทยถ้าเขาทุ่มกำลังสู้รบกับไทยเขาก็จะอ่อนแอและอาจถูกกลุ่มอื่นโจมตีได้อ่านี่ก็มีเหตุผลนะครับ ยังไงก็มีแผนแน่นอนอย่าพูดว่าแนวที่ยังไม่ได้ปักปันใน เมื่อเขตแดนไทยมันก็เป็นของไทยถ้าเป็นพวก พม่ามันจะให้เรามีเวลาไหมผู้รุกรานยังไงก็ผู้รุกราน อันนี้เปรียบเทียบถึงว่าในกรณีที่ เป็นของพม่าแล้วเราไปล้ำแดนเขาแล้วเขาจะยอมให้โอกาสให้เวลาแบบนี้ไหมแบบที่ไทยเขาให้เวลาไหมครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับถ้าลุงยังอยู่อาจจะให้โอกาสไม่ถึงสามสิบวันแบบนี้อ่าอันนี้คือก็คงจะฟังข่าวจากที่สื่อใหญ่นำเสนอว่า ว้าได้ขอถอนกำลังถอนฐานภายในสามสิบวันที่ผ่านมา ให้เวลาตั้งนานทำไรอยู่ประกาศเส้นตายไปหนึ่งเดือนก็ยังเฉยพอจะครบกำหนดมาขออีกสามเดือนถ้าไทยยอมก็จุดๆๆอีกแล้วนะครับนะฮะ ก็ไทยก็ไม่ได้ยอมครับแต่ก็ผ่อนปรนนะฮะลองดูนะฮะหากว่า ถอนจริงข่าวนี้ข่าวขออีกสามเดือนเนี่ยแล้วจะถอนกำลังก็มาดูกันนะฮะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เราจะคิดยังไงและมาดูการปฏิบัติการของกองทัพไทยเราครับตอนนี้เราต้องทำในสิ่งที่ควรทำกองกำลังนี้นะฮะค้าอือฮึและใช้เงินเหล่านี้นั้นซื้ออาวุธทันสมัยสะสมอาวุธ ไว้เขากล้าท้าเราไม่ยอมถอยออกจากพื้นที่ยังจะปล่อยให้เขาไว้ถ้าไม่ทำอะไรตอนที่ยังพอได้เปรียบหลังจากนี้จะเสียหายมากขึ้น แน่ใจได้อย่างไรว่าเขาจะทำตามสัญญา อ่ะฮะอันนี้ก็คือความเชื่อมั่นนะว่า ไม่มีความเชื่อมั่นหรือว่าไม่มี พันธสัญญาใดๆให้พวกเราได้เห็นก็เลยขาดความเชื่อมั่นว่าว้าจะถอนจริงหรือไม่หากว่าขอได้อีกสามเดือนนะ ก็เป็นเรื่องของ ทางกองทัพจะพิจารณานะครับ ถอนทัพเสริมทัพตำราพิชัยสงครามมีมาตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นอ่ะนี่ก็น่าสนใจนะครับเป็นกลยุทธ์นะฮะในการถอนทัพเพื่อเสริมทัพนะฮะ ก็จะถอนหรือว่าจะเสริมยังไงไม่ใช่จุดประสงค์นะจุดประสงค์หลักก็คือขอให้ออกจากพื้นที่ไทยไปก็พอนะฮะอย่าลุกล้ำนะฮะแดนไทย จากสามเดือนเป็นสามปีจากสามปีเป็นสามสิบปีสุดท้ายก็ครอบครองปรปักษ์อยู่เนียนๆกันไปชั่วลูกชั่วหลาน อันนี้ผมก็ว่านะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จ้องอยู่นะฮะก็ดูอยู่ว่าเออมันมีกรณีนี้มาสิบกว่าปีแล้วร้องขอแล้วยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วว้าก็ยังอยู่พื้นที่จุดเดิมนะฮะไม่มีอะไรนะทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นนะฮะแต่คราวนี้เราดูกองทัพไทยเราว่า จะคิดยังไงจะทำยังไงกันนะครับ ขอให้ว้านะฮะผิดคำพูดจริงๆจะได้เห็นแสนยานุภาพบ้างนะ เพื่อนบ้านไม่เกรงใจไทยสักประเทศเลยต้องมีเชือดไก่ให้ลิงดูมั่งและก็เห็นด้วยนะครับนะว่าไทยเราจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆนะก็ก็สู้ได้หมดแหละในภูมิภาคนี้ก็อย่างที่ ท่านผู้ใหญ่พูดนั่นแหละว่านอกจากจีนรัสเซียอเมริกาแล้วเราอย่าไปยุ่งแต่นอกนั้นเราสามารถนะฮะมีพละกำลังที่จะต่อกรได้หมดแหละ แต่ไทยเราอ่ะยึดหลักสากลเป็นหลักถึงเป็นเช่นนี้ไงครับปล่อยปละละเลยมาเป็นสิบสิบปีหรือถอนกันยากหน่อย หรือหรือถอนนะไม่ยากหน่อยถ้ามีความจริงใจนะครับนะหากว่าหรือถอนยากจริงๆนะแน่นอนครับทหารไทยนะฮะทั้งชุดดำทั้งทหารราบนะทั้งปืนยาวทั้งลูกยาวนะพร้อมที่จะช่วยรื้อถอนให้ภายในหนึ่งอาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะหากว่ารื้อถอนยากจริงๆอ่ะเดี๋ยวกองทัพไทยเนี่ยช่วยรื้อถอนให้ อยู่มานานนะฮะค่าเช่าก็ไม่จ่ายจะมาขออะไรอีกหรือมันฝังอะไรไว้ที่นั่นเออน่าคิดนะครับ มาล้ำแดนคนอื่นแล้วมาต่อรองได้ด้วยเหรือมีแผนแน่นอนอ่าแผนมีมีไม่รู้นะครับนะฮะเป้าหมายก็คือขอให้ถอนก็ต้องถอนนะครับเนาะ ว่าเขาไม่มีกำลังมากพอที่จะสู้รบกับไทยหรอกครับ และว้าก็ยังต้องพึ่งพาไทยถ้าเขาทุ่มกำลังมาสู้กับไทยเขาก็จะอ่อนแอและอาจถูกกลุ่มอื่นโจมตีครับ ข้ออ้างเพื่อรวบรวมอาวุธและกำลังพล ต้องมีความเด็ดขาดเมื่อประกาศไปหนึ่งเดือน ต้องหนึ่งเดือนต้องออกไปทันทีทหารต้องเด็ดขาดครับ ใช่ครับนะฮะ อย่าไปยอมครับเพราะผมมองว่าว้าไม่ได้มีความจริงใจดูจากการที่เราให้เวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาว้ามันไม่ได้มีท่าทางจะยอมถอยเลยผมมองว่าเป็นการซื้อเวลาเพื่อเตรียมการอะไรบางอย่างเราก็ลองมาดูนะครับเนาะว่าถึงเวลาแล้วเขาจะถอนไหม ทหารไทยเก่งครับขอชื่นชมพี่ๆทหารทุกท่าน ทุกพื้นที่แผ่นดินไทยเราครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นคอมเมนต์นะคะจาก ความคิดเห็นนะฮะของพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามเรื่องราวนะฮะกรณีที่ว้าลุกล้ำดินแดนไทยเรานะครับผมเชื่อว่านะผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ตั้งใจที่จะทำงานเรื่องนี้ให้จบนะฮะโดยที่ไม่มีสงครามก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดหากว่าถ้าจำเป็นจะต้องรบกันก็ต้องรบครับเพื่อแสดงสัญญานุภาพนะฮะของกองทัพไทย ให้เพื่อนบ้านได้เห็นบ้างนะฮะจะได้เกรงใจกันบ้างแต่ดูไปแล้วนะฮะเพื่อนบ้านรอบๆเราก็ไม่ได้มีความเกรงใจเราแต่อย่างใดเลยยกเว้นมาเลสิงคโปร์เขาก็ ไม่ได้มายุ่งอะไรอยู่แล้วที่เหลือก็เปาะๆแปะๆกับไทยเรามาโดยตลอดนะครับ